เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Adventure Plus นะครับ หายหน้าหายตาไป 10 วันนะครับ ก็อันนี้เผื่อคนถามว่าหายไปไหน เอาเฮ้ยช่องหายไปไหน เอาพี่หมีคลิป Ragnarok Idle ผมตีบอสอยู่หาไม่เจอพี่หายไปทั้งคลิปเลย ไม่ได้หายไปทั้งคลิปหรอกหายไปทั้งช่องเลยครับ ก็ปรากฏว่าโดน Hack ช่องนะครับเขาก็ลบคลิปหมีหมดเลย 3,000 กว่าคลิปอันนี้เพิ่งกู้กลับมาได้ ก็บอกตรงว่าลำบากครับ ไปทั้งสอนอบางใหญ่ โอ้โหตำรวจไซเบอร์ ไปตึก Google นะครับ ก็ไม่มีใครช่วยเลย ตอนแรกก็ท้อว่าจะเลิกนะ แต่ปรากฏว่าก็ มีคนช่วยครับ มันก็เลยหมีก็เลยรอดมาได้นะ เหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 31 นะครับ ก็เวลาเที่ยงคืนถึงประมาณตี 2ซึ่งตอนนั้นหมีก็หลับไปแล้วนั่นแหละ แล้วหมีก็ตื่น เพราะว่ามีคนมันมีเสียงดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บในโทรศัพท์ ก็คือว่ามีคน login แต่ว่าคือหมีตื่นมาหมีไม่ได้มอง ก็คือมือมันพลาดไปโดนกดคำว่าใช่ เขาก็เลย Hack ช่องนะครับ คือคน Hack ช่องนี่หมีดูแล้วมืออาชีพครับเขา Hack ทุกอย่างหมดเลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเมล แล้วก็เอา USB ใส่เป็นหลักฐาน ถ้าเกิดสมมติจะกู้ใน USB คือเราจะต้องมีหลักฐานของทางช่องใน USB ถึงจะใส่กู้ได้ ก็เรียกว่าแฮกเกอร์คนนี้ค่อนข้างเก่งมากนะครับ และที่สำคัญก็คือเขาเข้ามาเสร็จเนี่ยเขาลบคลิปหมีหมดเลย 3,000 คลิป โอ้ใจละใจคนเราทำด้วยอะไรโหดร้ายมาก แต่ก็หมีก็น่าจะเข้าวลีนี้แหละมั้งครับ อะไรนะ เกือบสลบแต่กลับมาได้นะ รอดมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวมีขออนุญาตมาพูดต่อว่า ก็คงกลับมาเล่นเหมือนเดิมแล้วนะ แต่คือหมีก็พลังน้อยเพราะว่าหายไป 10 วันเลยแล้วเขาไปกัน 5-6 แสนแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ อ้าวเดี๋ยวคำถามยอดฮิตเลยก็คือว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เจ้าพิยูเลียควรเปิดไหมอันนี้บอกตรงว่าครบเครื่องครับ มันเก่งทุกอย่างเลย อ้าวมีทั้งโจมตี มีทั้งใส่โล่นะครับ แล้วก็มีทั้ง damage ด้วย มันเป็นตัวแดงอ่ะมันต้องใช้ 2,000 ถ้าเข้าเหนียวใช้1,000เดียวครับ อันนี้มันตัวแดงใช้ 2,000 ก็ 20,000 ทอง ถ้าใครจะเปิดนะครับ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งครับ จัดได้นะถ้าจะเอา ต่อไปเป็นในส่วน Ranger นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมไอดอลนะครับ แต่ว่าตอนนั้นช่วงนั้นหมีไม่อยู่ 10 วันก็เลยไม่ได้พูดนะ หมียุ่งกับโอ้โห10 วันนี้คือวิ่งไปสอนอไปนู่นไปนี่ กว่าจะได้ช่องคืนเหนื่อยมากนะครับ แทบตายอ่ะ เอาพูดงี้เลยดีกว่า ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมไอดอลเนี่ยมันจะเสียทองประมาณ 15,000 ครับ แล้วก็โหวตอีกประมาณ 5,000 แต้ม ก็จะได้ในส่วน Artifact 5 ดาว แต่จริงๆสามารถเปลี่ยนได้นะ ก็สำหรับใครที่จะเล่น Ranger นะครับ ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ครับ Ranger ต้องมีธนูรามา 5 ดาวนะครับ ยิงแรงมาก ลองไปดู มีคนรีวิวนะครับ ในบอร์ดลองไปดูได้ มีเห็นแล้วแรงโคตร แต่ถ้าเกิดสมมติจะเอาอาชีพแบบไม่ต้องลงทุนเลยก็แนะนำ Wizard 2ก็ได้ครับ หรือจะ Wizard เกษตรก็ได้แล้วแต่ แต่วิมันจะง่ายตรงที่ว่าแค่ไอ้ตรงนี้เราสามารถซื้อที่ร้านฟรีได้เลย1ดาวกับ2ดาวก็เล่นได้แล้วครับ หมีไม่ได้เล่นเลย10วันนะ ตอนแรกคิดอยู่อาจจะไม่ได้กลับมาแล้วด้วยเนี่ย <laughs> เนี่ยซื้อนี่เลย2ดาวแค่นั้นครับ2อันจบแล้วของฟรีเลย Wizard 2ผ่านด่านยาว ต่อไปในส่วนการอัปเดตมีอะไรบ้างก็มันมีแจกโค้ดเยอะแต่ว่าเป็นโค้ดต่างชาตินะเดี๋ยวหมีลองดู แล้วกันครับว่าโค้ดไทยมีหรือเปล่านะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับ ตอนนี้มีการปรับคือตั้งแต่ด่าน26ขึ้นไปนะครับตั้งแต่ด่าน26ขึ้นไปก็คือเพื่อนๆสามารถไม่ต้องติดแคมเลเวลแล้วก็คือผ่านด่านยาวๆได้ก็สำหรับคนที่แบบว่าทำทีมมาสบายๆเนี่ยถ้าเล่น V2 นะตอนนี้ผ่านไหลยาวสบายเลยครับเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูแล้วกัน ตัวหนึ่งก็หลอดออฟเบเลียมแล้วก็ขัดนะครับอีกตัวหนึ่งก็ไฟสลับกันมันจะได้ขัดกันพอดีศัตรูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นะเผาดอกละ150,000จบเรียบร้อย อันนี้แบบไม่ต้องไปซื้อ artifact 5ดาวแต่อย่างใดแต่เล่นได้เลยนะครับสำหรับ Wizard 2นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกคืนนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะชอบอะไรเราก็เล่นไปครับ แต่บางอาชีพอาจจะต้องแบบพึ่งอาวุธ gen 5ดาวสักนิดนึงนะครับประมาณนี้นะ จบเรียบร้อย แบบไม่ต้องอะไรมากมายเลยชีวิต แล้วก็ถ้าใครโดนแฮ็กช่องหรืออะไรสามารถติดต่อหมีได้นะหมีจะพยายามช่วยนะเพราะว่าหมีเข้าใจคนที่โดนแฮ็กเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะก็ คือหัวอกเดียวกันอะคนทำช่องมา3ปีอย่างหมี 3,000 กว่าคลิปมัน YouTube มันก็เหมือนลูกคนหนึ่งอะใช่ปะที่เราแบบดูแลมาตลอดใช่ไหมอยู่ดีลูกเราตายไปลูกเราหายไปมันก็รู้สึกแย่กันทุกคนแหละหมีเข้าใจนะครับประมาณนี้ คือไอตัวหมีอ่ะไม่ตัวหมีก็ถามว่าเป็นไรก็เป็นไรเยอะนะแต่ว่าถามคนที่เขามาดูหมีทุกเกมอย่างเงี้ยที่เขาต้องใช้ไกด์หมีเล่นผ่านอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็น Ragnarok Idle ใช่ไหม Ragnarok Idle ที่แบบว่าเอ้าผู้เล่นมาใหม่เขาไปติด Surtr ใช้ไกด์เก่าเล่นไม่ได้นะครับต้องเป็นไกด์ใหม่นะ มันก็เล่นไม่ได้ใช่อ่ะเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูเลย แมนๆเลยใช่ไหมฮะ โหมีคนบ่นเยอะเนี่ยอ่านได้เลยเนี่ยเอ้พี่กลับมาขอบคุณมากครับทุกคนสายฟรีถ้าพูดถึงเก่งสุดคือจานแน่โอ้ขอบคุณมากครับผมว่าจานหมีเป็นคนดีนะช่วยทุกคนขอก็หมีก็ช่วยทุกเกมเนี่ยแหละครับอย่างที่บอกครับเราช่วยคนไว้เยอะความดีที่เราทำกับคนอื่นไว้มันก็อาจจะแบบ สนองกับเรากลับมาถูกไหมเพราะว่าตัวหมีไม่เคยคิดร้ายใครไงถูกไหมแต่อันนี้หมีจะบอกอาการที่หมีบอกได้เลยนะแฮกคนนี้เขามืออาชีพที่หมีไปถามเนี่ยคือปกติเขาไม่ได้ช่องคืนนั่นแหละ อาจจะเป็นสิ่งที่หมีทำดีกับคนไว้ยกเว้นไอ้แม็ก33เนี่ยแม่ง ไม่ได้เลยนะขนาดกูโดน Hack ช่องกลับมาพี่หมีกับขอบคุณครับผมโดน Hack ช่องมาแล้วครับมันเกิดขึ้นอะไรผมไม่รู้เลยอ๋อเหตุการณ์คือเกิดขึ้นแต่วันที่31ครับอันนี้บอกตรงเลยนะวันที่31ก็มีตื่นมาสลืมสลือไม่รู้อยู่ดีมันมีเด้งขึ้นมารัวๆคำว่าใช่ Google นั่นแหละเขารู้รหัสหมียังไงไม่รู้นะ เสร็จแล้วหมีกดพลาดครับเรียบร้อยเลย Hack ทุกอย่างเขาเปลี่ยนทั้งชื่อโอ้โหทุกอย่างหมดเลยครับเบอร์โทรเอาแบบประมาณว่าแล้วก็เอา USB มาผูกกับหลักฐานด้วยกะแบบว่าไม่ให้หมีกลับมาอีกแล้วอะโอ้โห แล้วก็ผ่านไปประมาณ20นาทีหมีไปเช็คช่องตัวเองเขาลบหมดเลยครับ 3,000 คลิปโอ้โหคือแบบโหดโหดร้ายอำมหิตมากอะนะ เอามีถามหน่อยดิถ้าเป็นเพื่อนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเข้าช่องใครได้อะเพื่อนๆจะกล้าลบคลิปเขา 3,000 กว่าคลิปไหมเป็นหมีไม่กล้านะคือแบบ คือมันโหดมากอะคนทำเนี่ย คือแบบเป็นต้องอันนี้หมีก็คิดไม่ออกนะเหมือนโดนสั่งมาเก็บหมีโดยตรงเลยแต่ก็หมีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือหมีคิดว่าคนเรามันเป็นในเรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ก็ส่วนตัวหมีไม่ได้โกรธอะไรนะก็อโหสิกรรมให้นะอันนี้พูดจริงๆเพราะว่าถ้าเราไปโกรธเขาตัวเราก็ร้อนเป็นไฟมันไม่ได้อะไรไงเดี๋ยวเราก็ไปแค้นมันก็ไม่ได้อะไรถูกไหมครับ แต่คนที่เขามาดูหมีอย่างเงี้ยอย่างเช่นไกด์หุ่นยนต์เห็นไหมเขาก็หาไม่ได้ Ragnarok M Classic อย่างเงี้ยไกด์ผ่านหอ อย่าง Ragnarok Idle เห็นไหมเขาก็บางคนที่เขาเป็นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยติดบอสเขาไม่ผ่านเขาก็เดือดร้อนใช่ไหมก็อย่าไปทำหมีเลยดีกว่าเนี่ย <laughs> ขายช่องแล้วเหรอครับ <laughs> โอ้กูขายคนบางคนถามหมีเอาหมีขายหมีไม่ทำเกมแล้วหมีไปขายบิตคอยน์หมีไม่ได้ขายบิตคอยน์นะโอ้โหหมีโดน Hack จริงๆครับอันนี้บอกให้เลยเนี่ยก็ในช่วงนี้คนก็ถามหมีกันยังไงคุณหมีหายไปไหนนะครับผมยังอยู่นะครับผมแต่ว่าโดน Hack ช่องโอ้ช่อง YouTube เกมอันดับหนึ่งโดน Hack โอ้หมีไม่ได้อันดับหนึ่งครับแต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์ชื่นชมนะ ไม่นะหมีหายไปไหนไม่มีใครไกด์ได้ถูกใจขอบคุณมากครับก็เนี่ยแหละเป็นแรงกำลังใจให้หมีไงที่หมีแบบช่วยเหลือผู้เล่นทุกเกมอย่างเงี้ยเขาก็ให้พลังหมีกลับมาหมีก็เลยกลับมาได้เฮ้ยแม่งพูดเป็นละครคุณธรรมเลยนะก็เอาเป็นว่า หมีก็กลับมาทำผลงานเหมือนเดิมแล้วก็ช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับแล้วก็ในเรื่องแฮกเกอร์ไม่ได้โกรธครับแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คือจะบอกว่าคนที่เป็นแฮกเกอร์เป็นคนฉลาดนะคือหมีคิดว่าคุณน่าเอาความฉลาดของคุณเนี่ยไปสร้าง ให้กับโลกใบนี้ดีกว่าถูกไหมเอาไปช่วยเหลือคนอื่นดีกว่าใช่ป่ะไปทางที่ดีหมีว่าดีกว่าเยอะนะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวพยายามทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นถ้าใครไม่ผ่าน <coughs> ขออภัย เดี๋ยวเอาไอ้นี่ เอาข้อมูลแต่ละอาชีพ ใช้เจนไหนกี่ดาวดีอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับประมาณนี้ มีคนถาม37 100โอ้โหพี่ครับใจเย็นๆนะพี่ผมเพิ่งกลับมาเนี่ยแล้วเนี่ยหมีต้องกู้ช่องคืนหมดก็คือหมีต้องกดเปิดทีละคลิป 3,000 กว่าคลิป เมื่อคืนหมีกดทั้งคืนนะไปได้อยู่แค่ประมาณ1,000 กว่าคลิปเอง คือมันเหนื่อยนะ <laughs> จริงเราต้องเล่นเกมด้วยประมาณนี้นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วกันที่อุตส่าห์ ส่งกำลังใจมาให้หมีนะครับขอบพระคุณมากครับเรียกว่าแบบชูบอลเกงกิขึ้นมาเลยดีกว่าทุกคนชูมือให้พลังกันนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ <laughs> เนี่ยเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับพี่บี <laughs> ขอบคุณเป็นเช่นนั้นจริงๆครับหมีนี่แบบโอ้โหโดนลบ 3,000 คลิปนี่คือหลับจริงๆนะกูนี่หลับสนิทผืนผ้าใบไม่ลุกเลยอะระฆังสั่นก็ไม่ลุกจริงๆนะชั่วโมงแต่ก็กลับมาได้เพราะว่าเสียงเชียร์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ